สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับความน่ารักนั่นเองนะคะ อย่างตอนนี้นะคะเราก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าก็มีดาวรุ่งนะคะแห่งวงการหมอลำเนี่ยหลายๆคนเลยนะคะเราอีกหนึ่งคนที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือน้องซีแกรมนั่นเองนะคะจากทางด้านแสงทองฟินแลนด์นั่นเองสำหรับน้องซีแกรมแล้วนะคะก็ต้องบอกเลยนะคะว่าหลายๆคนเนี่ยก็เห็นถึงความน่ารักนะคะเรียกได้ว่าเป็นหนุ่มน้อยนะคะมากความสามารถแม้ว่าจะอายุยังน้อยนะคะแต่เรียกได้ว่าหลายๆคนพอได้ฟังเสียงแล้วเนี่ยนะคะก็ต่างประทับใจนะคะในเสียงร้องของน้องซีแกรมนั่นเองนะคะสำหรับน้องซีแกรมเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าตอนนี้นะคะก็ก้าวมาเป็นหนึ่งในศิลปินนะคะของทางค่ายแสงทองฟินแลนด์นั่นเองนะคะเราก็ได้มีการปล่อยเพลงไปสำหรับเพลงพบรักที่แม่กลองเรียกได้ว่าหลังจากที่มีการปล่อยเพลงนี้ไปนะคะก็ทำเอาแบบว่าพุ่งติดชาร์ตนะคะหลายๆคนก็ต่างมีการไปเล่นแผ่นเสียงกันนะคะใน TikTok เนี่ยเยอะมากๆเลยแล้วก็มีผลงานการ cover เพลงนี้เนี่ยออกมาเยอะจริงๆนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเองนะคะเพลงนี้เรียกได้ว่ายอดวิวใน YouTube เนี่ยนะคะก็พุ่งเร็วมากๆเลยตอนนี้ก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จนะคะสำหรับเพลงแรกของน้องซีแกรมนั่นเองนะคะแล้วก็ถือได้ว่าได้รับแรงสนับสนุนนะคะจากทางด้านแสงทองฟินแลนด์นะคะพี่แพรวพราวแสงทองแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะที่ support แล้วก็ให้กำลังใจนะคะรวมทั้งก็สนับสนุนจนทำให้น้องซีแกรมเนี่ยมีวันนี้นั่นเอง แล้วนอกจากนั้นเองนะคะอย่างตอนนี้น้องซีแกรมก็เรียกได้ว่าเดินสายออกงานแล้วก็มี เอฟ ซี มีแฟนคลับที่คอยติดตามคอยสนับสนุนเนี่ยอยู่เยอะมากๆเลยแฟนๆเองนะคะก็ต่าง support แล้วก็ส่งกำลังใจนะคะให้กับน้องซีแกรมรวมทั้งก็มีการมอบมาลัยน้ำใจมอบของขวัญอะไรต่างๆเนี่ยให้กับเขาอยู่ตลอดเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นหนุ่มน้อยนะคะอารมณ์ดีอีกคนหนึ่งเลยนะคะที่หลายๆคนเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึงนะคะสนับสนุน support นั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าใครหลายๆคนเนี่ยนะคะได้เห็นถึงความน่ารักนะคะของน้องซีแกรมแล้วเนี่ยก็ต่างแบบว่าพูดถึงกันแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นหนุ่มน้อยยอดกตัญญูอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะที่เรียกได้ว่าไม่ลืมพระคุณคนที่คอยสนับสนุนนะคะทั้งคุณครูเองนะคะรวมทั้ง แฟนๆนะคะแล้วก็ครอบครัวรวมทั้งพี่แพรวพราวแสงทองกับทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะที่สนับสนุนเขาเนี่ยมาจนถึงทุกวันนี้แต่เรียกได้ว่าอีกคนหนึ่งนะคะ เอฟ ซี สุดพิเศษของน้องซีแกรมนะคะที่เห็นถึงความน่ารักมากจริงๆนั่นก็คือ น้องนาริตะนั่นเองนะคะลูกสาวของทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็แพรวพราวแสงทองที่ครั้งนี้นะคะเรียกได้ว่าเอ่ยปากเลยว่าเขาเนี่ยเป็น เอฟ ซี อีกคนนึงนะคะของพี่ซีแกรมเลยก็ว่าได้นะคะด้วยความที่วัยเนี่ยไม่ห่างกันมากยังถือได้ว่าอยู่ในวัยเด็กเหมือนกันนะคะแต่ว่า น้องนาริตะเนี่ยนะคะก็ถึงกับแบบว่าบอกว่าเป็น เอฟ ซี เลยนั่นเองนะคะก็น่าจะชอบฟังเพลงแล้วก็ชอบเต้นใส่เพลงของพี่ซีแกรมเนี่ยอย่างแน่นอนเลยนะคะเรียกได้ว่าเห็นถึงความน่ารักนะคะหลายๆคนก็ต่างมีการพูดถึงความน่ารักนะคะของน้องนาริตะนะคะแล้วก็น้องซีแกรมนั่นเองนะคะก็เชื่อว่าทั้งคู่เนี่ยนะคะน่าจะเป็นหมอลำดาวรุ่งเลยก็ว่าได้เพราะว่าตอนนี้นะคะน้องนาริตะเนี่ยก็เริ่มฉายแววนะคะความเป็นศิลปินแล้วเพราะว่าชอบขึ้นเวทีชอบร้องชอบเต้นชอบรำเนี่ยเหมือนคุณพ่อคุณแม่เลยนั่นเองนะคะ ยังไงนะคะก็อย่าลืมสนับสนุนนะคะผลงานของทางด้านน้องซีแกรมนะคะรวมทั้งก็ติดตามนะคะตามช่องทางต่างๆตอนนี้น้องซีแกรมเองก็ถือได้ว่าได้มีโอกาสขึ้นเวทีนะคะพบปะแฟนๆแล้วก็เพลงนะคะของทางด้านน้องซีแกรมเองก็ถือได้ว่าประสบความสำเร็จจริงๆนะคะรวมทั้งความน่ารักของน้องนาริตะด้วยนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอามาอัปเดตนะคะแล้วก็เอามาพูดคุยกันเนี่ยอยู่บ่อยๆอย่างแน่นอนนะคะและนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะของทางด้านแสงทองฟินแลนด์น้องซีแกรมนะคะน้องนาริตะเดี๋ยวเราก็จะเอามาพูดถึงกันนะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ